ใช่ครับผมนี่ก็มีเลขเหมือนกันครับ
หมายเลขหนึ่ง ฮะ
แต่ตัวนี้ก็มีเลขเหมือนกันครับ
ครับ
เราซื้อไว้ให้
เอ้า ไอหัวอันนั้นไม่มีเหรอหัวเรียกที่หลัง
หัวอะไรครับ
หัวหัวที่เราลองให้มันเป็นเป็นแบบอ๋อนี่มันติดอยู่แล้วป่ะ
ผมจะมีบ่า
ไม่ที่ติด
เขามีตัวประกอบ
อยู่ครับ
เออเขาเอินบาป่ะ
มีแนวตัวตีค่ะแม่นเดี๋ยวเขาจะมีแนวประกอบติด
อันนั้นผมเออผมว่าอันนี้แหละ
อ่า
ครับมีแล้วครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวประกอบแล้วกันใส่ให้เบิ่ง
อ๋อผมผมโมยากัน อุ้ยผ่า อันนี้ ตามหมายเลขเนาะ
มันทะเลาะกันนั้นมันเสมอกันดีมาก
ครับ อันนั้นอันว่าจะเฮ็ด เฮ็ดแท่นปูนจบเจือหมดแล้วสามอันเกิดว่าคือพอเราแนะนำเนาะเราว่าเฮ็ดเฮ็ดอันกลางมันจังบ่เอ็นเรา
อ่า
เอาสำหรับ ให้ผมช่วยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรครับผม
ไม่ไม่ต้องจะดีกว่าใช่ไหม เอาสัเราบ่ยางยาก เราบ่ยางยากบ่ หรือจริงๆเราสลับก็ได้ใช่ไหมฮะ
สลับก็ได้ครับผม
เพราะมันมันน่าจะเท่ากันอะเนาะ
เท่ากันครับ
แต่ถ้าจะให้ดีเรียงดีกว่าใช่ไหม
<laughs> แต่ระดับ
ครับ เล็กสามมิลผมป๊อผมนั่นใส่เล็กเล็กสองจุดว่าสองจุดศูนย์บ่เล็กสองมิลผมใส่หัน
สองมิลเลยครับ
คิดคิดว่าสองมิลตอนนั้นเนาะ
น่าจะใช่ครับผม
อืมอันนี้สามมิลใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั่นแหละ คือผม ไปดูราคาแล้วโอ้โหตอนนั้นมันมันไม่ไหวอ่ะเราจะใช้สามมิลอ่ะ เอาบาททิ ขนาดหู้อันนั้นใส่ลวดผมยังไม่ทันได้เห็ดเลยไม่ทันได้แท่งตาม เล็กฉากกับว่าทันได้ใส่
เติมแม่น แต่ก็เฮาสิซื้อเขาอันที่ผมรอให้แล้วมันก็แพงกว่าเฮาซื้อแบบนี้เนี่ยเพื่อมันสิแล้วเฮาเนาะก็สิอ้อม
ครับ
เอาแบบเฮามารอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเฮามันก็อยากได้นำเฮาอยู่
แมน ครับ คือว่าที่แรกผมว่าสิตัดเอาเล็กฉากนะอันอ้นเล็กอัน เล็กกองเท่านี้แหละเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงก็ได้คือกันแต่ว่าวันนี้พอเราเราว่า เพิ่นน่ะอยากได้ที่มันมีตีนเสา ก็เลยถ้าอยากได้มีตีนเสาก็ต้องสร้างแล้วสนะขี้คร้านเฮ็ด คันคันเอาแบบบ่มีตีนโอ้ยอันเล็กกองเลี่ยงเลี่ยงเฮ็ดได้โลด พอผมเป็นอยากได้น้ำนะครับ อยากได้รักหัวน้ำกัน
ซุมตีนน่ะคันซุมมีตีนมันฝังดินมันก็สิอยู่ดีกว่าซุมมันบ่
ฟังฟังดีไม่ดีดีโอเคกันเนาะ แต่ว่าขันอันด้วยความที่อัน มันก็เดียวกันนี่แล้ว ช่วยดีกว่าเนาะจะได้ไวขึ้น
ครับแล้วก็ คุณครับ
น่าจะช่วยตั้งนานเนาะ
เรียน
น่าจะช่วยตั้งนานแล้ว อันนี้ฝั่งนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ฟังนี่ครับ
นี่นะ
ครับผม
อ๋อ
ไปข้างหลัง
บัดที่นี่ถ้าเขาบอกสองเมตรเข้าใจ อันนั้นเพิ่นยึดติดแล้ว
เอาไหม เอาลงจะเอา ไม่ยากหรอก
เอาอีกไหมเนี่ย
เอาลงมาหมดเลย เป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ต้องเอาลง
อันนี้เนี่ยเนี่ยปิดตีน ปิดตีนสองขา
ยัง เอาอย่าง เอาเอาเลยครับ เอาลงเอาลง
อันไหนอันเนี้ย
เอาเนี่ยสองอันเนี่ย สองอย่าง
เอา อันนี้กลับหัว
กับทาง
เอา กลับหัว กลับหัว มันคือแปลกของมึงอ่ะ แปลกๆของมึง ฮันเด
จะนั่งหลัง
ฮันเดฮันเด
ลุงเอาไปรับย่า
ของที่มารับให้ลุง
เด็ก
เหล็กขัดด้วยเนี่ย เอาเอาบอกว่าเหล็กขัดไหมลุง
นั่นแหละ
ไม่ยาก
เทใส่นี่
เหล็กขัดไหม เหล็กขัดเหล็กขัด
นายก็ถืออันนี้ไม่เหรอ
เอาลงไปวางมาได้หรอ
วาง
เหล็กขัดได้ไหม
อันนี้แม่บอ
ได้ตรงตีนเนี่ยเหล็กขัด เป็นตัวล็อกกลางนี่แหละครับ
อ๋ออันนี้ล็อกกลาง สามสี่วัน
ครับประมาณสามสี่วัน
สองคน
เราก็ เล็ก เล็กสามมิลไหม เล็กหนาขนาด
เด็กสามมิล
คุ้มมากคุ้มมาก เบอร์โทรกับมี อันนี้ได้เอา
มีครับข้างนี้ก็มีครับเบอร์
อ๋อ ครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมเมมไว้ที่โทรศัพท์แล้วล่ะ
อ๋อครับผม
ก็ดีอ่ะ อยากเผื่ออยากได้อีก
ครับผม
เอาไม่แน่นะเห็นผมอยากได้ไปซื้อมาจากไหนซื้อ
อะไรครับผม
สั่งให้หน่อย
ครับครับ
ไม่ไม่แน่นะครับ
ผมปวดฉี่ฉี่